Buttermilk pancake นะคะ
โอ้ยถ้าอร่อยป้อนได้ไหมน่ากินจังเลยอ่ะ
ก็จะมีเอ่อหลายรสชาติอันนี้ทำทำอะไรคะ อธิบายด้วยอ่ะ
บิกกระกระตุก
no
บิกกระกระตุก
เป็นรสอะไรบ้างนะคะ
เต็มหน้าเลย
อันนี้เป็นเมเปิลนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นมายองเนสนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ coconut syrup นะคะ
coconut ค่ะ
อันนี้ก็ guava
สตรอเบอรี่
guava ค่ะฝรั่งค่ะ เอาใหม่นะคะ นี่คือ guava syrup นะคะ ส่วนสีขาวเป็น coconut สีนี้เป็น
โคโคนัทรุ
เป็นเอ่อเมเปิลนะคะ
ต้องพูดอย่างนี้
อาหารวันนี้
ยังไม่ได้กินเลยครับ
อร่อยค่ะ
อันนี้คือสเต็กกับ
อันนี้ของ
toast แล้วก็ไข่กวนนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า
อันนี้ของแม่
scramble egg
กุ้งกับอะโวคาโด
ภาษาญี่ปุ่นเรียก scramble
และอันนี้ของหญิง เนื้อกับ
egg
จากที่เมนูต่างๆ ลงที่โต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะให้ดูว่าสภาพแต่ละจานเป็นอย่างไร
อันนี้นะคะมันเคยเป็น roast beef ฟัวกรา egg benedict มาก่อน
อ่ะ อันนี้
ไม่ค่อยอร่อยเลยค่ะ
อันนี้ก็ไม่ค่อยอร่อยค่ะ เป็นแซลมอนอะโวคาโด egg benedict นะคะ
เอาสัมภาษณ์ดิฉัน
ส่วนอันนี้เคยเป็น
Buttermilk pancake
buttermilk pancake นะคะ ไม่ค่อยอร่อยเช่นกัน
อร่อยไหม
อันนี้คือ
อันนี้เพิ่งเริ่มทานครับ
เพิ่งเริ่มเป็น shrimp avocado benedict นะคะ
โอ้หมดไปตั้งสามจาน
ขอสอบถามความรู้สึกหน่อยค่ะ ร้านนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ดิฉันกินหมดทุกอย่าง อย่างละนิดอย่างละหน่อย
นี่คือหลังจากที่ได้กาแฟหนึ่งแก้วแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โอเค
เป็นไงครับ
กินอิ่มแล้วง่วงแล้วฮะ
อ่ะ
เนี่ยก็ไม่รู้
หนูว่าไง
อร่อยหอมครับ repeat ได้
อร่อย
ไม่อร่อยเลย
ทำไมอะคะ
ไม่ชอบอาหารเช้าแบบนี้
ชอบอะไรคะ
ชอบอาหารญี่ปุ่น
ชอบชอบปูอัดที่วิ่งไปซื้อมาจากเซเว่นเมื่อเช้านี้
อ่า ใช่ข้าวปั้น
เอ่อข้าวปั้นปูอัดที่แอบซื้อไว้เมื่อคืน
อ่า
ชอบชอบแบบ
นี้ในตู้เย็น
ครับ
เด็กๆกินเนี่ยลูก
แล้วก็
แล้วก็นิกิริอิกุระเออ
มีนิกิริอิกุระที่แอบไว้ในตู้เย็นเมื่อเช้านี้
ใช่ อย่างนั้นแหละชอบ
เดินกินจากโรงแรมมาถึงที่นี่
ใช่
ตู้เย็นน่ารักนะลูก
ไม่น่าอิ่มเลย
ใช่
Mission accomplished นะคะวันนี้ Eggs and Things เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันอยู่ที่ไหน
เราก็จะบอกแล้วเรา